สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 203 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง วันนี้ทางช่องนะคะ ได้จัดโปรสมนาคุณกับทุกๆท่านนะคะ ในราคาองค์ละ 200 ค่ะ 200 ทุกองค์ทั้งคลิปนะคะ พร้อมบริการส่งฟรีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญปัญญาบารมีหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2538 เนื้อทองแดง สวยเดิม น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อยิดสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ 5 กระไหล่ทองลงยาหลังเข็มกัด สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สมบูรณ์นะคะ ด้านหลังครบไม่หักไม่หายนะคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตรัชกาลที่ 5 สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ปี 2532 ออกวัดนางเหลียวต่อโค้ด เนื้อฝาบาท สภาพเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญยืนหลวงพ่อเกษมนะคะ สภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ เดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าใช้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันจันทร์กระไหล่ทองหลังยัน 25 ศตวรรษ ปี 2500 ปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพเดิมนะคะ พิธีใหญ่พิธีดี น่าเก็บน่าสะสมกับเหรียญสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ25 ศตวรรษนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นสู้หลังสก.ปี 2548 เนื้อนวโลหะปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นสู้นะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี 2519 เนื้ออัลปาก้ากระไหล่ทองออกวัดใหม่พิเรน มีรอยจานอักขระยันด้านหน้าสภาพเดิม เหรียญยังสวยนะคะ ก็จะมีรอยจานอักขระด้านหน้านะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสามสีวัดกลางจังหวัดชัยนาทปี 2519 เนื้อทองแดงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก น่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสามสีนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นทวีธรรมหลวงปู่ขาวหลังหลวงปู่แหวนปี 2528 เนื้อทองแดงสภาพเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อ ขาวหลังหลวงปู่แหวนนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระธาตุพนมกะไหล่ทองปี 2518 วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะกะไหล่ทองเต็มค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระธาตุพนมสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างศาลาหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2563 กระไหลทองลงยาสีธงชาติ ต่อโค้ดด้านหลังสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะสวยทุกรุ่นน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดลงยาสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะจน100ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 กระไหลทองลงยาต่อโค้ดสภาพหมายเลขด้านหลังสภาพสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดลงยาสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี 2534 บรรจุจีวร สวยเดิมเลยนะคะ ด้านหลังก็บรรจุ ตะกรุดนะคะ ด้านหน้าก็จะมีจีวรนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะคะเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระคงเนื้อดินจังหวัดลำพูนสภาพสวยหายาก น่าเก็บน่าใช้นะคะหายากนะคะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระคงเนื้อดินจังหวัดลำพูนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานหล่อโบราณกระไหลนาควัดกำแพงจังหวัดชัยนาทต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพเดิม น่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆนะคะสวยมากค่ะ ก็จะตอกโค้ดตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับหนุมานกระไหลนาคนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธกวักกระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีอุดผงบรรจุจีวรปี 2540 สภาพสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระพุทธกวัดสวยๆหลวงพ่อแพรองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่บุตรดาถาวโรวัดกลางชูศรีเจริญสุขจังหวัดสิงห์บุรีอายุ101ปีเนื้อนวโลหะก้นเงิน สภาพสวยสภาพเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมนะคะ ผิวสวย องค์พระก็สวยนะคะ ต่อโค้ดนะคะอุดกิ่ง ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่บุตรดานะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจงอางศึกปี 2514 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีแจกทหารเนื้อผงใบลานสภาพสวยสวยเดิมนะคะ พระดีน่าใช้น่าเก็บนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะเมตตาบารมีสูงนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จหลังหลวงพ่อป่วนวัดโพงามจังหวัดชัยนาทเนื้อผงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก สภาพสวยน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่สภาพดีสภาพเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะหลังหลวงพ่อป่วนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงลายพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกปี 2531 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยสวยเดิมค่ะสีสันสวยงามมากเลยนะคะสำหรับวัตถุมงคลของวัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรของเรานะคะ สีสันสวยงามแล้วก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาจัมโบ้นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเคลือบหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติจังหวัดอยุธยาสภาพสวย สวยนะคะขุนแผนก็จะเด่นจะดังในด้านมหาเสน่ห์นะคะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยน่าใช้น่าเก็บนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนเคลือบสวยๆเดิมๆหลวงพ่ออั้นนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จไกเซอร์รุ่นแพรพันเนื้อผงลายปี 2539 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีต่อโค้ดหมายเลข สภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จไกเซอร์รุ่นแพรพันเนื้อผงลายองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บกับราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จกุวัดพระแก้วฝังพลอยเนื้อผงกรุงเทพสภาพดีมากเนื้อจัดหายาก น่าเก็บน่าใช้นะคะไม่ค่อยจะเจอนะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะสำหรับพระสมเด็จนะคะฝังพลอยสวยด้วยค่ะ สภาพเดิมเลยนะคะ เก่ามากค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆเนื้อจัดเนื้อแก่งฝังพลอยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผง7ชั้นหลังเรียบหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ถ้าท่านใดตามหานะคะก็จัดไปเลยนะคะกับสมเด็จหลวงพ่อเทียนสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับสมเด็จหลวงพ่อเทียนองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามกรุงเทพ น่าใช้น่าเก็บนะคะ พระสวยพระเดิม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อกวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไก่อายุวัฒนมงคลปี 2555 หลวงปู่สวงวัดถ้ำพรสวรรค์จังหวัดลพบุรีเนื้อทองแดง สภาพสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญไก่สวยๆเดิมๆเหรียญนี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่200ค่ะเหรียญสวยน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังกรุงเทพปี 2537 กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะด้านหลังก็จะปั๊มนะคะปั๊มรูประฆังนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะวัดระฆังนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จ122 ปีพร้อมกล่องเดิมๆวัดระฆังองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดลางมันจังหวัดนครปฐมปี 2556 เนื้อฝาบาทสภาพเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะแทบจะ 100% เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ผิวสวยเหรียญสวยกล่องเดิมค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะสวยๆเดิมๆกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาลงยาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2557 ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์สภาพสวยเหรียญเดิมกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะลงยาสวยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เหรียญเดิมๆเลยนะคะสวยเดิม 100% ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณลงยาสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงชุดวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองปี 2539 กล่องเดิมสภาพสวย1ชุดก็จะมีด้วยกัน3องค์นะคะ2สมเด็จกับ1เหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยทั้ง3ชิ้นเลยนะคะในกล่องในชุดเดิมๆนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนี้นะคะ1ชุดนะคะทั้งหมดมี3องค์นะคะสวยโดมหมดทั้ง3องค์นะคะสำหรับพระชุดจังหวัดอ่างทอง ชุดนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆนะคะ200คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ200ได้ถึง3องค์เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งชุดรุ่นบารมีพรหมรังสี40วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีปี 2540 เนื้อฝาบาทครบชุด1ชุดก็จะมี2องค์กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากเลยนะคะในกล่องก็จะเป็นพระกิ่งกับพระพุทธชินราชนะคะสวยเดิมค่ะ เห็นไหมคะน่าใช้น่าเก็บนะคะคุ้มมากเลยนะคะ1ชุดนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ สวยเดิมนะคะ200ได้ถึง2องค์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะในราคาเบาๆ200ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุผ้าร่วมกันขอบคุณมากค่ะ